กลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้ที่จะชวนคุย ชวนคิด เกี่ยวกับเรื่องธรรมะธรรมดาที่ไม่ธรรมดา วันนี้เราจะมาเปิดประเด็นที่หลายคนอาจจะเคยสงสัย หรืออาจจะเคยได้ยินมาบ้าง นั่นก็คือ ธรรมะเป็นเรื่องลึกซึ้ง ไม่ใช่เรื่องลึกลับ หลายครั้งที่เราได้ยินคำว่าธรรมะ เรามักจะนึกถึงเรื่องราวเหนือธรรมชาติ ปาฏิหาริย์อภินิหาร หรืออะไรที่จับต้องไม่ได้ มองไม่เห็น พิสูจน์ไม่ได้ ทำให้หลายคนรู้สึกว่า ธรรมะเป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องของคนที่พิเศษจริง ๆ เท่านั้น เป็นเรื่องของผู้ที่ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดเท่านั้นที่จะเข้าใจได้ แต่จริงๆ แล้ว ธรรมะไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไรเลย ธรรมะคือความจริงของธรรมชาติ ธรรมะคือความเป็นไปของชีวิต ธรรมะคือสิ่งที่เราเจอในทุกๆวัน เพียงแต่เราอาจจะได้ไม่สังเกต หรืออาจจะมองข้ามไปเท่านั้นเอง คำว่าลึกซึ้งในที่นี้หมายถึงความละเอียดอ่อน ความซับซ้อนของปรากฏการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความทุกข์ ความรัก ความโกรธ ความเศร้า ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัย มีที่มาที่ไป มีกระบวนการทำงานของมันเอง เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนกับต้นไม้ ต้นไม้ไม่ได้งอกขึ้นมาเองลอยๆ แต่ต้องมีเมล็ด มีดิน มีน้ำ มีแสงแดด มีการดูแลเอาใจใส่ กว่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาได้ ธรรมะก็เช่นกัน การที่เราจะเข้าใจชีวิต เข้าใจตัวเอง เข้าใจโลก เข้าใจธรรมชาติ ก็ต้องอาศัยการเรียนรู้ การฝึกฝน การพิจารณาอย่างถี่ถ้วน ลองนึกภาพว่าเรากำลังมองดูทะเล เราอาจจะเห็นแค่ผิวน้ำที่สวยงาม แสงแดดที่ส่องกระทบ แต่ถ้าเราดำดิ่งลงไป เราจะเห็นโลกใต้น้ำที่สวยงามและซับซ้อนกว่าที่เราคิด มีปะการัง มีปลาหลากสี มีสิ่งมีชีวิตมากมายที่อาศัยอยู่ การเข้าใจธรรมะก็เหมือนกัน เราต้องดำดิ่งลงไปในจิตใจของเราเอง เพื่อที่จะค้นพบความจริงที่ซ่อนอยู่ ธรรมะไม่ได้บอกให้เราเชื่ออะไรง่าย ๆ ธรรมะไม่ได้บอกให้เรางมงาย แต่ธรรมะชวนให้เราพิสูจน์ ชวนให้เราทดลอง ชวนให้เราพิจารณาด้วยปัญญาของเราเอง พระพุทธเจ้าเองก็ทรงสอนให้เราใช้สติปัญญาของเราเองในการตัดสินใจว่าอะไรเป็นจริง อะไรไม่จริง อะไรเป็นประโยชน์ อะไรไม่เป็นประโยชน์ ยกตัวอย่างง่ายๆ เรื่องของความโกรธ เวลาที่เราโกรธ เรามักจะรู้สึกว่าความโกรธมันเกิดขึ้นเอง ควบคุมไม่ได้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความโกรธไม่ได้เกิดขึ้นเองลอยๆ แต่เกิดจากเหตุปัจจัยบางอย่าง อาจจะเกิดจากการที่เราไม่พอใจในสถานการณ์บางอย่าง อาจจะเกิดจากการที่เราถูกขัดใจ อาจจะเกิดจากการที่เราคาดหวังบางอย่างแล้วไม่เป็นไปตามที่หวัง ถ้าเราเข้าใจว่าความโกรธเกิดจากอะไร เราก็จะสามารถจัดการกับความโกรธได้ดีขึ้น เราอาจจะลองหายใจลึกๆ เราอาจจะลองเปลี่ยนมุมมอง เราอาจจะลองพูดคุยกับคนที่ทำให้เราโกรธด้วยเหตุผล แทนที่ใช้แต่อารมณ์ ธรรมะสอนให้เรามองเห็นความจริงของชีวิต ชีวิตไม่ได้มีแต่ความสุข ชีวิตไม่ได้มีแต่ความสำเร็จ ชีวิตไม่ได้มีแต่สิ่งที่สวยงาม แต่ชีวิตก็มีความทุกข์ มีความผิดหวัง มีความสูญเสีย มีความไม่แน่นอน ถ้าเราเข้าใจว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องธรรมดา เราก็จะสามารถรับมือกับมันได้ดีขึ้น การที่เราพยายามหลีกหนีความทุกข์ไม่ได้ทำให้ความทุกข์หายไป แต่กลับทำให้เราทุกข์มากขึ้น เพราะเรากำลังปฏิเสธความจริง เรากำลังต่อต้านธรรมชาติ ธรรมะสอนให้เราเผชิญหน้ากับความทุกข์ เรียนรู้จากความทุกข์ และเติบโตจากความทุกข์ เปรียบเทียบเหมือนกับการที่เราเจ็บป่วย การที่เราพยายามปฏิเสธว่าเราไม่ป่วย ไม่ได้ทำให้เราหายป่วย แต่กลับทำให้เราป่วยหนักขึ้น เพราะเราไม่ได้ดูแลตัวเองอย่างถูกต้อง ธรรมะสอนให้เรายอมรับความจริงว่าเราเจ็บป่วย และหาวิธีรักษาตัวเองให้หาย การปฏิบัติธรรมไม่ได้หมายถึงการที่เราต้องไปนั่งสมาธิหลายชั่วโมง การที่เราต้องถือศีลาด การที่เราต้องบวช การปฏิบัติธรรมหมายถึงการที่เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ การที่เราทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจ การที่เรามีเมตตาต่อผู้อื่น การที่เราไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น การที่เราตื่นเช้ามาแล้วตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ การที่ดูแลครอบครัวด้วยความรัก การที่เราช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานด้วยความจริงใจ ทั้งหมดนี้ก็คือการปฏิบัติธรรมแล้ว ธรรมะไม่ใช่เรื่องที่ต้องไปหาจากที่ไหนไกลตัว ธรรมะอยู่ในตัวเรา ธรรมะอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา เพียงแต่เราต้องเปิดใจ เรียนรู้และฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ หลายคนอาจจะคิดว่า ธรรมะเป็นเรื่องที่ยากเกินไปสำหรับตัวเอง แต่จริงๆ แล้ว ธรรมะเป็นเรื่องที่ง่ายกว่าที่เราคิด เพียงแต่เราต้องเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เริ่มจากการสังเกตตัวเอง สังเกตความคิด สังเกตความรู้สึกของตัวเอง เริ่มจากการทำความดีเล็กๆ น้อยๆ เริ่มจากการช่วยเหลือผู้อื่น เหมือนกับการที่เราเริ่มเรียนภาษาใหม่ เราอาจจะเริ่มจากการเรียนตัวอักษร เรียนคำศัพท์ง่ายๆก่อน แล้วค่อยๆ พัฒนาไปเรื่อยๆ การเรียนรู้ธรรมะก็เช่นกัน เราต้องค่อยๆ เป็น ค่อยๆ ไป ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องกดดันตัวเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่เรามีความตั้งใจจริง มีความอดทน และมีความเพียรพยายาม ถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้ เราก็จะสามารถเข้าใจธรรมะได้ในที่สุด อย่ากลัวที่จะถาม อย่ากลัวที่จะสงสัย อย่ากลัวที่จะผิดพลาด เพราะทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้
การเรียนรู้ธรรมะเป็นการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด เราจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอ เราจะได้เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ธรรมะไม่ใช่แค่ความรู้ แต่เป็นประสบการณ์ ธรรมะไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เป็นการปฏิบัติ ธรรมะไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นการกระทำ การที่เราอ่านหนังสือธรรมะ ฟังเทศน์ฟังธรรม ไม่ได้หมายความว่าเราเข้าใจธรรมะแล้ว แต่เราต้องนำสิ่งที่ได้เรียนรู้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ต้องนำมาปฏิบัติจริง ต้องนำมาเผชิญหน้ากับปัญหา ต้องนำมาแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ เหมือนกับการที่เราเรียนทำอาหาร เราอาจจะอ่านตำราอาหารหลายเล่ม ดูเชฟทำอาหารหลายครั้ง แต่ถ้าเราไม่เคยลงมือทำเอง เราก็จะไม่รู้ว่ารสชาติเป็นอย่างไร จะไม่รู้ว่าต้องใส่อะไรเท่าไหร่ จะไม่รู้ว่าต้องใช้ไฟแรงแค่ไหน ธรรมะสอนให้เราอยู่กับปัจจุบัน ธรรมะสอนให้เราไม่ยึดติดกับอดีต ธรรมะสอนให้เราไม่กังวลกับอนาคต เพราะอดีตผ่านไปแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง สิ่งที่เราทำได้คือการทำปัจจุบันให้ดีที่สุด การที่จมอยู่กับความผิดพลาดในอดีตไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้น แต่กลับทำให้เราทุกข์มากขึ้น ธรรมะสอนให้เราเรียนรู้จากความผิดพลาดและก้าวต่อไป การที่เรากังวลกับอนาคตมากเกินไป ไม่ได้ช่วยให้อนาคตดีขึ้น แต่กลับทำให้เราเครียดมากขึ้น ธรรมะสอนให้เราวางแผนสำหรับอนาคต แต่ไม่ต้องกังวลมากเกินไป เพราะทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอ การที่อยู่กับปัจจุบัน คือการที่เรามีสติกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ การที่เราใส่ใจกับทุกรายละเอียด การที่เราไม่วอกแวก การที่เราไม่คิดถึงเรื่องอื่น
เปรียบเทียบเหมือนกับการที่เรากำลังเดินเล่นในสวน เราอาจจะมัวแต่คิดถึงเรื่องงานที่ยังทำไม่เสร็จ หรือคิดถึงเรื่องที่ทะเลาะกับแฟน แต่ถ้าเราอยู่กับปัจจุบัน เราจะสังเกตเห็นดอกไม้ที่กำลังบาน สังเกตเห็นผีเสื้อที่กำลังบิน สังเกตเห็นเสียงนกร้อง สังเกตเห็นลมที่พัดผ่าน การอยู่กับปัจจุบันทำให้เรามีความสุขมากขึ้น ทำให้เราสงบมากขึ้น ทำให้เรามีสติมากขึ้น ธรรมะสอนให้เราไม่ยึดติด ธรรมะสอนให้เราเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยง การที่เรายึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของ ชื่อเสียง ตำแหน่ง หรือแม้แต่คนที่เรารัก เมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไป เราก็จะทุกข์มาก ธรรมะสอนให้เราเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ไม่มีอะไรที่คงอยู่ตลอดไป ไม่มีอะไรที่เป็นของเราอย่างแท้จริง การที่เรายอมรับความจริง คือการเราเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นตามเหตุปัจจัย
เปรียบเทียบเหมือนกับการที่เรากำทรายไว้ในมือ ถ้าเรากำแน่นเกินไปทรายก็จะไหลออกจากมือ แต่ถ้าเราปล่อยมือทรายก็จะคงอยู่ในมือของเรา ธรรมะสอนให้เรามีเมตตา ธรรมะสอนให้เรามีกรุณา ธรรมะสอนให้เรามีมุทิตา ธรรมะสอนให้เรามีอุเบกขา เมตตาคือความปรารถนาดี อยากให้ผู้อื่นมีความสุข กรุณาคือความสงสาร อยากให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์ มุทิตาคือความยินดีเมื่อผู้อื่นมีความสุข อุเบกขาคือความวางเฉย คือการที่เราไม่ยินดีไม่ยินร้าย คือการที่เรามองทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริง การที่เรามีเมตตาต่อผู้อื่นทำให้เราเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้น เพราะการให้มีความสุขมากกว่าการรับ การที่เราช่วยเหลือผู้อื่นทำให้เราลืมความทุกข์ของตัวเอง การที่เรามีกรุณาต่อผู้อื่นทำให้เราเข้าใจความทุกข์ของผู้อื่นมากขึ้นทำให้เราเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น การที่เรามีมุทิตาต่อผู้อื่นทำให้เราเป็นคนที่ไม่ริษยาทำให้เรายินดีกับความสำเร็จของผู้อื่น การที่เรามีอุเบกขาทำให้เราเป็นคนที่มีสติมากขึ้นทำให้เราไม่ตัดสินผู้อื่นทำให้เรามองทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเป็นกลาง ธรรมะเป็นเรื่องที่ลึกซึ้ง ไม่ใช่เรื่องลึกลับ ธรรมะคือความจริงของชีวิต ธรรมะคือสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา ธรรมะคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ ฝึกฝน และปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ผมหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย และอย่าลืมว่า ธรรมะไม่ใช่เรื่องยาก ธรรมะคือเรื่องง่ายๆ ที่เราทำได้ทุกวัน